ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ด้านหลังผมเนี่ยกำลังทุบอยู่นะครับเป็นผนังก่อด้วยอิฐเบานะครับตอนนี้ช่างกำลังออกแรงทุบซึ่งอิฐมวลเบาไหนได้เท่าไหร่นะครับมันจะมาทั้งกำแพงข้างบนก็กันไว้นะครับแทงอยู่นี่คือส่วนของอิฐมวลเบาเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นในส่วนของ โฟมนะครับอันนี้กำลังทุบในส่วนของผนังที่เป็นอิฐมวลเบานะครับออกมาเป็นพลุแตกเลยนะครับ ทีนี้อันนี้แล้วก็เดี๋ยวด้านนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับ ทีนี้ทุบโฟมเลย ปั๊บ นี่ครับตอนนี้กำลังทุบโฟมอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ โฟมตึง ตอนนี้เอาเหนื่อยอย่าหยุดดิอย่าหยุดนี่ผนัง ด้านนู้นที่เป็น อิฐมวลเบานะครับทะลุไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังทุบในส่วนที่เป็นผนัง EPD Foam นะครับสังเกตว่าการแตกร้าวมันจะน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับอีกคนหนึ่งทุบอยู่ด้านหน้านะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับอิฐมวลเบานี่ทะลุเป็นรูนะครับแต่ในส่วนของโฟมด้านหลังนะครับอันนี้คือผมอยู่ด้านหลังนะครับด้านหน้าอยู่ด้านนู้นนะครับตอนนี้เป็นด้านหลังนะครับรูอยู่แค่นี้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับตอนนี้ที่กำลังทุบอยู่นี่คือด้านที่ทุบท่านจะเห็นว่าเป็นรูพรุนขนาดนี้แล้วนะครับ จากรูพรุนนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอันนี้คือด้านที่กำลังทุบนะครับ นี่ มาดูด้านหลัง ยังกริบอยู่เลยนะครับ นี่คือความต่างของผนังที่เป็น EPD Foam นะครับมันจะความเสียหายอีกด้านหนึ่งจะน้อยกว่าในส่วนขณะที่เป็นอิฐ มวลเบานั้นทะลุออกมาเป็นกองแล้วนะครับแต่ผนังที่เป็นโฟมนี้นะครับยังคงอยู่ในสภาพปกติเลยอีกด้านหนึ่งนะครับ
เมื่อยแล้วครับ
เมื่อยแล้วครับคนทุบเมื่อยแล้วครับ
เมื่อยแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยเกี่ยวขาอ่ะนี่เป็นไง
โน่ตึง
ตึง
ตึงโฟมตึง
โฟมมันตึงนะครับเห็นไหม
มันตีกลับครับมันตีกลับ
มันเด้งอ่ะมันเด้งมันเด้งดึงเด้งดึง
มันตี
นะครับ ลองดูดิ นั่น นี่ลองดูนี้นะครับ นี่จุดนี้นะครับเดี๋ยวเราชุบจุดนี้และดูความต่าง นี่ลองดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าจุด ที่ ห่างกัน2รูนะครับ นี่เท่ากับฝ่ามือ ไม่มีตลับเมตรเราใช้ฝ่ามือวัดนี่นะครับ หรือด้านนี้ นะครับไม่มีรอยแตกร้าวของ ผนัง นะครับส่วนด้านนู้นก็จะเป็นอิฐไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรามาดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ด้านหลังยังอยู่ปกติ ฮะ เดี๋ยวมันจะร่วงลงมา นี่ผมให้ดูความต่างอีกด้านหนึ่งนะครับจะเห็นว่าที่เราทุบเป็นรู สิ่งที่เห็นของผนังปูนฉาบบนโฟมเนี่ยมันจะไม่เกิดการแตกร้าวระหว่างช่องนะครับแต่ในขณะที่อิฐถ้ามันแตกได้เมื่อไหร่นะครับมันก็จะแตกลาวออกไปเป็นแบบนี้นะครับ